เริ่มค่ะนิชคุณมา
เชิญเลยค่ะ โอเคนะคะ
กับ
วันนี้ได้มาร่วมงาน Celebration of Movement Pop Up Event กับทาง ASICS รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจครับผมที่ได้กลับมาเมืองไทยนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้กลับมาเมืองไทยสักเกือบ หก เดือนแล้วล่ะ ก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานด้วยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ชีวิตที่คุณเป็นยังไงบ้างช่วยอัปเดตให้ทุกท่านรู้หน่อย
ครับ สบายดีครับ สบายดีครับ ช่วงนี้ก็พยายามเข้าฟิตเนส เอ่อ พยายามออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายหนีอายุครับ นิดหนึ่ง เพราะอายุมัน มันวิ่งมาตามแล้วเนี่ย นะครับ ก็ช่วงนี้ก็พยายามดูแลตัวเองให้ ให้ ให้มากที่สุดอะครับ
ค่ะงานวงการบันเทิงอะค่ะ
แบบไหนคะออกแบบไหนนี่อายุ
ทั้งไทยและเกาหลีมีอะไรบ้างอะคะ
อือ งานใช่ไหมครับ อ๋อ ตอนนี้เรามีผม อูยอง แล้วก็จุนเค กำลังเตรียมตัวคอนเสิร์ต สาม คนนะครับ ที่เกาหลี เอ่อ ที่ญี่ปุ่น แล้วก็ ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ถ่ายยูทูบอะไรไปเรื่อย ๆ อะครับ
อย่างงานที่ไทยแฟนๆจะมีโอกาสได้เห็น
อันนี้นะคะ พอเราได้เห็นน้องๆที่เราเป็นไอดอลอะค่ะประสบความสำเร็จค่ะ
ครับผม
เราภูมิใจแค่ไหนหรือว่ารู้สึกยังไงบ้าง
ไม่ ไม่รู้ว่าต้อง จะบอกว่าภูมิใจได้หรือเปล่า เพราะว่าก็เขาก็คือเขาทำงานในฝั่งของเขาอะครับ ก็ไม่ได้มีอะไร ไม่ ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับเขา ก็รู้สึกดีใจครับผม ดีใจแทนน้อง ๆ ดีใจแทนพ่อแม่ของน้อง ๆ แล้วก็ดีใจแทนแฟน ๆ ของน้อง ๆ ทุก ๆ คนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสู้ต่อไปครับ
ค่ะ แล้วความสุขของเราคืออะไรคะช่วยพอจะบอกเคล็ดลับได้ไหมคะว่าทำยังไงถึงจะมีสุขภาพดีทั้งกายทั้งใจอะ
อ่า ผมว่าความสุขนะครับ มันต้องเกิดจากร่างกายที่แข็งแรงก่อนอะนะครับ แล้วก็ เอ่อ ก็ต้องเข้าฟิตเนส ก็ต้องออกกำลังกาย ก็ต้องเล่นกีฬาเพื่อที่ให้สุข ให้ร่างกายเราแข็งแรงก่อน แล้วก็ทำจิตเราให้แข็งแรงด้วยนะครับ มีสุขภาพอะผม ก็
แล้วสุดท้ายนี้มีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆบ้างไหมคะทั้งชาวไทยแล้วก็แฟนๆทั่วโลกเลย
อ่า ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขนะครับ ขอให้ทุกคน เอ่อ สุขภาพแข็งแรงด้วย แล้วก็อย่าลืมเข้าฟิตเนสกันนะครับ <laughs>
มีอายุไปด้วยกัน
ประมาณนี้แหละครับ
คุณไม่ได้กลับบ้านนานยังเนี่ย
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
ไม่ได้กลับมาเมืองไทยนานยัง
เดือนแล้ว
ไม่รบกวนพี่ถามพอพี่ถาม
ไม่ต้องไม่ถาม
หกเดือนแล้ว
เรื่อง คอนเสิร์ตครบรอบครบรอบได้ไหมจะมีโอกาสแฟนๆที่ไทยได้ได้ดูไหมคะ
เออพี่ถามพี่ถามนิดนึงนี่
รบ
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
รบกวนได้
นิดนึงได้ไหมอ่ะ
หรือว่า
แฟนแฟน
อะไรนะครับ
เออคุณคุณสะดวกตอบไหม
คอนเสิร์ต คอนเสิร์ตครบรอบ ทู พี เอ็ม ที่ที่เกาหลีที่จัดไปแฟนๆที่ไทย
ไม่
อ๋ออันนั้นยังไม่มี
ก็อยากเห็นอะไรเงี้ย
แพลน อะนะครับผม ก็ยังไม่แน่ใจว่า สำหรับ สำหรับ หก คนนี้อาจจะยาก
เดี๋ยวนะ
อาจจะไม่ ยังไม่แน่ใจ
อยากให้จบ
อ่า
เอาแอร์ไฟแล้ว
ก็ขอบคุณทุก ๆ คนนะครับ พี่ ๆ ทุก ๆ คนที่มาในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอให้พี่ ๆ ทุกคนสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ อย่าลืมออกกำลังกายกันนะครับ
ไปกินกับพี่ไหม
ขอบคุณครับ
อ่ะ insert insert ภาพนิดนึงนะคะ insert นะคะ
ไปกิน
ไป